ลงไป
12 คนนะคะ ก่อนที่เราเสร็จที่เมืองไทยแล้ว เราก็จะเดินทางไป เอเชียทัวร์
ค่ะ
ก็เป็น8ประเทศบวกกับอีกหนึ่งคือบราซิลกันตั้งแต่หลังจากวันนี้ไปค่ะ
พี่เอสแล้วครับ
ก็เป็นไงคะพี่เอวันนี้
พี่เอสเป็นไงบ้างคะวันนี้ ความสำเร็จของพวกเราที่ตั้ง
ได้ข่าวว่าวันนี้สินสอดเยอะ
โอ้
มี ตามใน X ก็จะมีแล้วว่า เตรียมสินสอดไว้ให้ลูกชายป๋าแล้วนะ
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
้ ยไปแอบเช็ค
มีคนสมัครเป็นลูกสะใภ้เยอะค่ะ
มาแล้ว ลูกสะใภ้เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ตอนนี้ถึงขั้น ได้ข่าวว่ามีดอกไม้เงินมาถึงพ่อกับแม่แล้วนะ
โอ้
เป็นสินสอด
แล้วมีถึงนักข่าวไหมคะ
นั่นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เรียกว่าสินบนเลยดีกว่า
เออ
แล้วก็ฝากบอกเขาด้วยว่าจริงๆมาเยี่ยมเยียนพี่นักข่าวบ้างก็ได้
ไม่จริงๆกับ feedback ที่แบบกับ fan meet ครั้งแรกก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ
ก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแล้วก็ต้องบอกว่า ก็เป็นงานแฟนมีตที่เป็นแบบสไตล์แบบพวกเราเนาะ
ค่ะ
ก็จะมีความจัดเต็มแบบ เกินเลยไปบ้างนิดหน่อย
จะเต็มมากเลยครับพี่ชอต
จากงานแฟนมีตปกติที่เราอาจจะเห็นว่างานแฟนมีตอะนะคะ แต่ว่าเราก็ลงอะไรไปอีกแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เรามีแบรนด์เชนโชบิสของเรา
อีกแล้ว
เพราะ Change Showbiz อยู่ในสายเลือดเรา
เราแบกอะไรไว้เยอะมาก
ค่ะ
ก็ทุ่มทุนสร้างขึ้นมา
แต่ว่าปัญหานอกเหนือไปจากการทุ่มทุนสร้างแล้วคงจะเป็นเรื่องของ 12 คนนี้ค่ะ ที่เขาก็จะต้องพลอยมาทุ่มทุนไปกับพวกพี่ด้วย
เพราะว่าเด็กๆจาก IG Story ของพี่ชอตเองพี่เอสเองเด็กๆซ้อมกันหนักมาก
ซ้อมหนักมากค่ะแล้วซ้อมกันมาหนักมากกว่าจะถึงวันนี้
แต่ละคนจะกว่าจะถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างพาเวล
เป็นยังไงบ้างเชิญค่ะคุณ
ส่วนตัวผมก็ได้ผ่านอะไรมาเยอะแยะเหมือนกัน <laughs> ทั้งการแสดงแล้วก็การเต้นการร้องครับ คือผมเนี่ยก็เคยอยู่ในวงการมาแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่เคยมาถึงจุดนี้ แล้วก็เหมือนโปรเจกต์ Pit Babe เนี่ยเป็นประตูสู่สวรรค์อันใหม่ <laughs> ของผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยครับ ทั้งการแสดงการเต้นการร้องอะไรเงี้ยเหมือนได้อัปเกรด skill ตัวเองไปเยอะมากครับ แล้วก็ดีใจที่มีแฟนๆมาหา วันนี้คือออกมา emotional อีกแล้ว
กับความพิเศษของพาเวลที่วันนี้เตรียมมาฝากแฟนๆแล้วครับมีอะไรบ้าง
ผมเตรียมไว้3คำครับ เราเน้นคำว่าฉ่ำ
จำ
ไม่ต้องสั่นลูกมือสั่นมากมือ
เท่ ก็เราจะเน้นว่าสั่นยังไงวะ ฉ่ำ
เออ
เท่แล้วก็เอาเสียวแล้วกัน
พูดไป
เอาไง
ไม่
เอาไง
ไม่ไปดูจากเด็กดาวคอนเสิร์ตนี้มันกี่ชั่วโมง เพราะมันยาวมากเลยนะ
ยาวมากเลยนะแม่
เรามีโชว์เยอะในนั้น
อาภูละภู
ก็เรียกได้ว่า พอมาอยู่กับพี่เอสพี่ชอตเนี่ย เหมือนผมได้ทำอะไรใหม่ ๆ อีกครั้งหนึ่งอีกแล้ว <laughs> ตอนแรกคือการได้ไปถ่ายทำเรื่องซีรีส์อันนี้ใหม่แล้ว อันนี้พอมาจุดนี้ First Fan Meet ก็ใหม่ไปอีกแบบนึงครับ ได้มาริมรสถึงการแบบ ใกล้คำว่าศิลปินเข้าไปหน่อย
กับความใหม่มันใหม่ขนาดไหนครับ
โอ้โห
ก็ลอง spoil ซิลอง spoil ให้เราฟังซิ
คุณแม่ก็น่าจะ spoil ไปใน IG ค่อนข้างเยอะ มีผมไปซ้อมมาตัวโอ้ ก็ค่อนข้างสาหัสในการทำวันนี้ออกมาให้ดีที่สุดให้ คุ้มค่ากับทุกคนที่จะมารอดูครับ
เห็นเขาบอกว่าวันนี้คุณเป็นสาย dance เหรอครับ
โอ้ยก็ว่าไป ไป ก็ต้องรอดู
เอาคู่ต่อไปไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวไปแม่ออกไป
ก็คือ โหเลยเพราะว่าเราต้อง up skill แบบว่ามากกว่าน้องๆเขา เพราะว่าเรามันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับผมก็ หลาย ๆ งานที่พวกเราไปกันมาเนี่ย เราโชว์กันมาเราก็รู้สึกว่ามันก็ ค่อนข้างที่ต้อง up ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วงานเนี่ยมันเป็นงานใหญ่เรารู้สึกว่า ต้องตามให้ทันเด็ก ๆ จริง
วันนี้จะได้เห็นอะไรว้าวๆของสายลับ
ๆ วันนี้เรียกได้ว่าว้าวกันทั้ง 12 คนเลยดีกว่า เพราะว่า แม่กับพ่อเตรียมมาให้แบบอย่างที่พาเวลบอกเลยครับฉ่ำ
หลังเวทีต้องมีแพทย์ซ่อมร่างไหมคะ
ต้องซ่อมจริงๆแหละ
อ่ะคนลูก
ครับผมก็ มาถึงวันนี้นะครับ เพราะว่าหลังจาก Final EP ไปโอ้โหแบบเราก็กลับมาซ้อมกันอย่างหนักหน่วงครับ แล้วก็แบบวันนี้ถึงวันที่เราได้โชว์และปล่อยของอย่างเต็มที่แล้ว ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้โชว์ให้กับแฟนๆทุกคนครับยังไงก็ฝากติดตามเราดูได้เลยนะครับ
มาทางกาฟิลกับเบนบ้าง
อ่ะเข้ามานิดนึง
มาเหยียบมาเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาชิด
พร้อมยังไงบ้างคู่นี้
คู่นี้พร้อมยังไงจริงๆโชว์ทุกโชว์ของพวกเราทุกคนเนี่ยมีอยู่หลากหลายเพลงมาก แต่โชว์ของผู้ชายหลายๆเนี่ยต้องบอกว่าวันที่ 9 กุมภาพันธ์ว่าสุดแค่ไหนวันนี้น่าจะสุดมากกว่า
ต้องถามว่าความสุดมันไปขนาดไหน
ความสุดไปขนาดไหน อาจจะเรื่องของการพูด
โชว์
มันดีอยู่แล้ว
โชว์มันสุดอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอดูการพูดของผู้ชายหลาย
ก็ไป up skill เรื่องการพูดมา
ๆใช่
ดูหน้าแม่
นี่แม่บอกว่าตัดบ้างนะนี่
ก็ขอรับรองเลยนะครับว่าโชว์ของทุกโชว์เลยแล้วกัน คือพวกเราเนี่ยตั้งใจซ้อมแล้วก็ตั้งใจที่จะสื่อแบบสื่อสารให้คนดูเนี่ย เข้าใจมากขึ้นว่าเพลงนี้ต้องการสื่อสารอะไรหรือว่าอยากต้องการอะไรจากคนดูอะไรก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารับชมโชว์อย่างมีความสุข
นัดลูก
นัดแล้วเสียปิงบ้าง
ก็ด้วยวัยแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของกระดูกและกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
กระดูกและกล้ามเนื้อก
ระดูกและกล้ามเนื้อแบบก็ไม่เอื้อแต่ว่าเราก็เต็มที่ครับซ้อมเต็มที่ทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อที่จะมามอบความสุขให้กับคนดู
ครับสำหรับผมก็ถึงแม้ว่า Pit Babe จะจบไปแล้วซีรีส์จบไปแล้วแต่ว่าหน้าที่ของพวกเราไม่จบคือวันนี้ก็มี Pit Babe First Fan Meet นะครับยังมีพรุ่งนี้อีกนะครับแล้วก็ยังมีไปทัวร์ที่ เอเชียอีกต้องหลายเมืองนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยครับพวกเราจะตั้งใจซ้อมต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
อันนี้แก๊งข้างหลังขาดไม่ได้เหมือนกันขาดพวกเขาไปคือสีสันหายไปหมดเลย มันยังไงวันนี้มีอะไรมาแบบปั่นป่วนให้เราได้แบบอมยิ้มบ้าง
ขายเลยค่ะขายเลย
เดี๋ยวเราให้ขายเลย
คือผมไม่อยากพูดเยอะนะ
ตัวแหละ
คือต้องบอกว่าผมนี่ถ้าเรื่องการเต้นนี่ผมเริ่มจากศูนย์นะแล้วผมซุ่มซ้อมมาเนี่ยเดือน2เดือนเนี่ยผมก็ได้รู้เลยนะว่า มันก็ยังศูนย์อยู่ ล้อเล่นล้อเล่นคำถาม ก็เดี๋ยวรอดูครับแล้วผมก็เต็มที่ครับก็เหลือจะเชื่อก็เหลือจะเชื่อแน่นอน
ด้วยความที่พวกเราแบบซุ่มซ้อมกันมันมาอย่างยาวนานตั้งแต่แบบจบ Final EP ไปครับก็พวกเราก็มีความแบบ พวกเราพยายามกันมากแล้วก็ตั้งใจมาก ที่จะมาแฟนมีตในวันนี้ครับก็รอดูได้เลยครับว่าจะมีโชว์อะไรที่แบบพิเศษมากกว่าโชว์ที่เคยโชว์ไปแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณ
คือผู้ชายหลายๆที่เขาว่าเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวคุณเจอเหลือจะเชื่อของผม คุณเจอแน่
เดี๋ยวก็รอดูว่าจากเสียงกรี๊ดแล้วกัน
เปิดก่อนไม่ได้เปรียบเสมอนะ
ผู้ชายหลายๆตอนช่วง Final EP อ่ะยังไม่ได้ปล่อยของสุดนะ วันนี้ปล่อยสุดแน่ ต้องรอคาดหวังแล้วนะ เฮ้ยคาดหวัง เท่ากับไม่ผิดหวัง
เดี๋ยวผิดหวังแล้วโดนกู
ใช่เหรอ
แปลกๆนะ ก็เรียกว่าทางของป๊อปก็ตั้งใจเต็มที่ครับแล้วก็ป๊อปว่าเพื่อนๆทั้ง12คนก็คือตั้งใจหมดให้กับโชว์มาดี แล้วก็แต่ละโชว์ก็มีหลายๆ part ที่แตกต่างกันในการสื่อแต่ละเพลงแต่รับรองครับว่า สนุก enjoy แล้วก็อย่างที่พี่พาเวลพูดครับฉ่ำแน่ครับ
ฉ่ำ
อยากรู้ว่าน้องๆมีส่วนร่วมอะไรกับแฟนมีตครั้งนี้บ้าง อย่างเลือกเพลงเองด้วยไหมหรือว่าใน part อื่นๆมีไหมครับ
ถ้าเรื่องเพลงรู้สึกว่าก็จะมีการเหมือนกับว่าเขาจะให้โจทย์มาว่า น้องอยากได้เพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะ pick up ไป3เพลง แล้วเขาก็จะมา select ว่าเพลงไหนที่เหมาะกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโชว์โชว์พิเศษ
ตั้งแต่ซ้อมมาทั้งหมดเลย part ไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดสำหรับพวกเราทั้งหมดเลย16คนแล้วมันท้าทายมากๆเลย
โอ้ย ถ้าจริงๆจริงๆก็พอเป็นคน12เป็น12 คนนะครับ เป็นหมู่มวลที่แบบ หลายคนเนี่ยก็เวลาที่เราทำการซ้อมเต้นนะครับ มันก็จะต้อง มีการต้องพร้อมเพรียง ต้องแบบเอาจริงเวลาซ้อมก็ต้องแบบสเกลการ sync ต้องแบบเอาจริงเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคือจุดที่ท้าทายครับแต่ว่าวันนี้ผมก็มั่นใจว่าพวกเราเดือดเดือด
ตัวแรง
ผมมั่นใจไว้ก่อน
หลายเดือน
เอา
งานวันนี้จะมีเสียน้ำตาอีกไหมเออเพราะทุกงานก็แบบมีความแบบ
อาจจะเป็นหัวเราะจนน้ำตาไหลก็ได้
น้ำตาไม่ไหลนะ
บอกอย่า
อย่าพูดเยอะ
เอา poohpavel เป็นตัวแทน
ส่งหน่อยส่งต่อความสนุก
ส่งต่อความสนุกวันนี้ให้แฟนลูกแล้วก็ ต้องไปเจออีกหลาย ๆ ประเทศ
ฝากถึงแฟนต่างประเทศด้วยก็ได้
น้องชายสุดที่รักพี่รู้
มัมหมี
เรียกมัมหมี่ก่อนเลย
มัมหมีมัมหมีพร้อมจะเข้าไปดูโชว์ของพวกเราหรือยัง คือพวกเราเนี่ยเตรียมไว้ด้วยความตั้งใจแบบเหลือล้น เราอยากจะทำให้มัมหมีเนี่ยมีความสุขมากที่สุดในวันนี้ ขอให้ปล่อยใจฟรีๆแล้วก็ enjoy ไปกับโชว์ของพวกเราครับ สนุกแน่นอนครับ
ครับผม คุณเก่งนะผมไม่ต้องเสริมอะไรเลย
คุณไม่พูดเลย
นั่น inter fan
So I want to say, it's a pleasure to be here right now in our first ever fan meeting of Pit Babe, and we are just getting started. This is day one, so if you enjoy the show, come tomorrow as well. <laughs> And yeah, this is, the Pit Babe the series just ended, but this just is the new beginning of Pit Babe crew. We're gonna go to Asia tour as well, but we start here in Bangkok. Thank you.
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เออไม่บอก
So ready.
ครับก็ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆ แล้วก็ตลอด1ปีที่แบบผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า พวกเราแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับรับรู้ถึงแบบความรักเนาะแล้วก็ความแบบ support ทุกๆอย่างนะครับ ก็ พยายามจะดูแลน้องๆให้ดีที่สุด แล้วก็ให้น้องๆเป็น วันนี้เราที่ผ่านมาเราพูดว่าเป็นนักแสดงเนาะวันนี้เราพยายามสร้างให้เขาเป็นศิลปินที่เป็นตัวจริง มีความสามารถจริง ๆ มี performance ที่ดีจริง ๆ นะครับ แล้วก็ อดทนรออีกนิดนึง จบวันนี้เราจะออกไปเอเชียทัวร์กันนะครับ แน่นอนแล้วก็ คงมีอะไรดีๆตามมา ครับ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูทั้ง 12 คนนะคะ ก็อย่างที่พี่เอสบอกตะกี้นี้ว่าเราตั้งใจจะสร้างคนที่มีคุณภาพให้กับวงการเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆเหล่านี้เขาไม่ได้เพียงแต่แค่ เรียนรู้ในเรื่องของการแสดงซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างเดียว แต่ว่าเราได้เรียนรู้ชีวิตไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ก็หวังว่า ก้าวนี้ก็ยังจะเป็น ก้าวแรกๆ แล้วคงจะมีก้าวต่อๆไปของพวกเขาทั้ง 12 คนก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนยืนเท่ๆหล่อๆ insert พี่ชอตพี่เอสด้วยค่ะ ยืนเอาด้านบนไหมคะ
อ่ะยืนข้างบน
ทุกคนยืนด้านบน
คือไม่ได้เรียกแล้วใช่ไหมคือไม่ได้เรียกเลยใช่ไหม